เขาจะมีนายกที่เขาเข้าถึงจับต้องได้ รู้ปัญหากล้าคิดกล้าพูดกล้าทำถ้าชาวบ้านเดือดร้อนที่ไหนผมต้องไปที่นั่นผมจะไม่ติดใครเลย ผมจะติดหนี้พี่น้องประชาชนชาวเมืองพัทยาที่เขาเลือกผมผมมีหน้าที่ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างเดียวเลย บางละมุงเนี่ยมันเป็นเมืองที่ให้โอกาสถ้าผม ไม่ได้มาอยู่ที่บางละมุงเนี่ยนะ ผมก็เกษียณนายอำเภอแก่ๆแถวภาคอีสาน คนเราจะเก่งแค่ไหนมีฝีมือดีแค่ไหนนะ ถ้าไม่มีโอกาสนะมันก็ไม่ได้เกิด นึกออกไหมมันไม่เข้าตากรรมการไงคนเขาไม่รู้ไง อยู่บางละมุงอยู่พัทยา2 ปีอ่ะ ผมเห็นอะไรต่างๆมากมายเลยความรู้ความสามารถประสบการณ์ ของผมเนี่ย วันนี้เมืองพัทยาอยู่ในภาวะวิกฤต ผมอยากเป็นแม่ทัพอ่ะ ผมอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่า ผมจะทำให้เมืองพัทยาเนี่ย มันกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมวิกฤตเหรอโอ้โหผมมาผมเศร้ามากเลย เมืองพัทยาเหมือนกับเมืองร้างเลย ที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าผมไป8 ปีเนี่ยนะ หลายอย่างยังเหมือนเดิม ถูกไหมเอาเฉพาะหน้าก่อนวันนี้ยังไม่ต้องไปคิดเรื่องอะไรหรอกเอาทำไงคุณจะรื้อฟื้นเมืองพัทยากลับคืนมาได้ ปี2 ปีเนี่ย ไม่ต้องพูดเรื่องท่องเที่ยว ไม่มีทางหรอกที่คนต่างชาติเขาจะมาถูกไหม ทำไงจะพาคนไทยมาเที่ยวก่อน วันนี้ถ้าผมเป็นนายกนะผมจะเปลี่ยนแปลงนะคุณเลือกผมเป็นนายกนะคุณจะได้เซลแมนมาคนหนึ่ง ผมจะขายหมดทุกอย่างเลยพัทยาเนี่ย คุณว่าผมจะขายยังไง ถูกไหมผมก็ต้องคุยกับกลุ่มประกอบการต่างๆผมคิดนะ ไอ้โรงแรมคุณอ่ะชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้นทุกอย่างคุณเอามาตรฐานมาให้จบ เอามาตรฐานมาให้จบนะ บาร์เบียร์คุณทุกอย่างคุณเอามาตรฐานมาให้จบเรื่องราคาร้านอาหารทุกอย่าง sector มาให้จบเพราะ ผมไม่ได้คิดเอง ผมไปคุยมาละพวกตัวแทนแอบมา เขาต้องการแบบนี้ถูกไหมมันเป็นว่าจะใช้กฎหมายพิเศษจิมันก็จะอำนวยความสะดวกถามผมมาผมอยากตอบว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องมาเพราะอะไรคุณมีจุดประสงค์อะไร ผมอยากมาตอบแทนบุญคุณ แผ่นดินแห่งนี้ ที่ทำให้ผมอะนะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการออกจากเมืองพัทยาไป โด่งดังมากเลยเนี่ยพวกน้องๆเนี่ยเคยมาถามว่าอยู่เมืองพัทยาได้อะไร ได้แหวนเนี่ย เอาไปจำนำมันก็ได้ไม่กี่บาทหรอก เนี่ยคือแหวนเพชรของความภาคภูมิใจ ว่ามันเกิดจากการที่เราทำงานทุ่มเท ผมจะทุ่มเทมากกว่านี้อีก ถ้าวันนี้พี่น้องชาวเมืองพัทยาเดี๋ยวเลือกผมเป็นนายกนะผมมั่นใจว่า ผมรู้เครื่องมือ และผมรู้กลไกต่อไปพี่น้องประชาชนมีปัญหาเนี่ย บอกนายกศักดิ์ชัย ผมจะตั้งศูนย์ทุกอย่าง ผมบอกเลยวันที่1กับวันที่16ผมต้องนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานเพราะนั้นศูนย์รับร้องทุกข์ให้มันเป็น one stop service ชาวบ้านมีปัญหาตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15วันที่16ผมจะนั่งหัวโต๊ะเรื่องไหนถ้าจ่ายจบได้จบ นึกออกไหม แต่เรื่องไหนที่ไม่จบมาดูหน่วยไหนเกี่ยวข้องบ้างเอาแล้วผู้สูงอายุอ่ะ ถูกไหม ผู้สูงอายุอ่ะไอ้ day care ที่เราควรจะทำดูแลอย่างเงี้ยมันควรทำไหมอันเนี้ย คือแทบจะเรียกได้ว่าผมมาเนี่ยนะผมหลับตาผมเห็นปัญหาหมดแต่นี่ผมไปฟังว่าไอ้ปัญหามันอะไรอะไรนี่ก่อนมาเนี่ยผมก็ไปฟัง ประธานชุมชนหนึ่งเขาก็สะท้อนปัญหามาดีมากเลยอธิบายให้ฟังนะ เรื่องเงินทุนถ้าบอกว่าจะเอาเงินทุนมาใช้ในการเรื่องนู่นนี่นั่นอ่ะผมไม่มีหรอกความเป็นข้าราชการ แต่ผมขายตัวผมเองความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่เราผ่านมาทั้งระดับท้องถิ่นระดับชาติเรามีความรู้ตรงนี้ผมมั่นใจว่าคนพัทยาเชื่อ ถ้าเขาศรัทธาเขาต้องออกมาช่วยแต่ถามว่าแล้วผมไม่มีสมเลย ผมบอกสมเนี่ยผมรู้จักหมดทุกคน ผมทำงานกับใครก็ได้ แล้ววิธีการทำยังไง ผมทำทุกอย่างเนี่ยนะผมจะไปเริ่มต้นจากชาวบ้าน เรื่องแผนพัฒนา ชุมชนต่างๆเนี่ยจะเอามาเป็นแผนของเมืองพัทยาผมมาอาสาเป็นปากเสียง อันนี้สำคัญนะพอยอยู่ตรงนี้ ว่าคนพัทยาทุกคนเนี่ย เขาจะมีนายกที่เขาเข้าถึงจับต้องได้ รู้ปัญหากล้าคิดกล้าพูดกล้าทำ ถ้าชาวบ้านเดือดร้อนที่ไหนผมต้องไปที่นั่น ใครก็ตามนะ ที่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนถ้าพี่น้องประชาชนบอกผม ผมต้องหาทางแก้ไข ท่านต้องเห็นการเปลี่ยนแปลง ทันที มีหลายพรรคด้วย แต่ผมถามว่าถ้าผมไปอยู่ในทีมที่สังกัดพรรคการเมืองอ่ะ ผมอยากจะทำอะไรอย่างที่ผมพูดกับพี่น้องเนี่ยผมทำได้ไหม เดี๋ยวไปติด นโยบายพรรคเดี๋ยวไปติดนายทุนพรรคเดี๋ยวไปติดนั่นติดนี่ ผมจะไม่ติดใครเลย ผมจะติดหนี้พี่น้องประชาชนชาวเมืองพัทยาที่เขาเลือกผมพอใจไหมอย่างน้อยคุณก็ต้องทำตามมติพรรค อ้าว ถูกไหม พรรคเนี่ยประกอบไปด้วยคนหลากหลายมีนายทุนพรรคมีอะไรต่ออะไรถูกไหม เพราะฉะนั้นผมมาเนี่ย ผมจะอาศัยพี่น้องประชาชนเนี่ย เขาเป็นแบ็คให้ผมถ้าวันนี้พี่น้องประชาชนเมืองพัทยากล้าเปลี่ยนเลือกผมเป็นแม่ทัพผมจะทำให้ดู ผมมีหน้าที่ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างเดียวเลย พี่น้องประชาชนมีเรื่องอะไรผมต้องไปสู้เพราะเขาเป็นแบ็คเขาเลือกผมมา ผมไม่มีพรรคอันนี้คือเหตุผลเพราะท้องถิ่นน่ะมันไม่เหมือนระดับชาติถ้าระดับชาติเนี่ยมันต้องมีพรรค แต่ท้องถิ่นต้องฟังเสียงคนท้องถิ่นผมถึงบอกว่าผมทำร่วมกับสมไม่ว่าใครก็ได้ นะ เราทำร่วมกันได้เนาะ